โอเคครับ สวัสดีครับผมก็วันนี้ ผมริวนะครับผมจะมา cast เกม Minecraft นะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะเวอร์ชัน Full หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะไม่ใช่ beta นะครับ ก็ จะมาเอาชีวิตรอดในโหมด Hardcore นะครับ Hardcore ชื่อโลกว่า เอ่ออะไรดีอะ YouTube แล้วกันนะ เอ่อเอาซีนไว้ YouTube อะ อ๋อ นะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะ full นะครับ แบบมันเพิ่มอะไรเยอะแยะมากมายผมก็ไม่ดูอัปเดตนะครับผมคือ มาก็เล่นเลยนะผม <laughs> ก็ไม่อัปเดตเลยครับแต่ว่าเซิร์ฟผมตอนนี้เปิดอยู่ก็เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะฮะ ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้เวอร์ชันใหม่ก็ขึ้น หนึ่งจุดเจ็ด แล้วนะผมก็ นี่คือ Hardcore Mode นะปรับมาเป็น เอ่ออะไรวะ Video Setting เหรอ ฮะ อ๋อใกล้สุดเลยแล้วนะ อ๋อ อ๋อแหลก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  โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ โอ้ยตัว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  เดี๋ยวนะ อ่าเป็นของไอ้นี่ ปิดเลยนะ yes เอ้ยมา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  เพิ่มขึ้นไหม ไม่เพิ่มนะ โอ้ ทำใจครับ เนี่ยทรัพยากรที่พังเลยนะ โอเคครับผม อ่า โอเคครับผม แล้วก็โอเคพอเล่นได้นะเมาส์มันเหมือนมันช้าลงไงไม่รู้ โอ้มันเป็น jungle ใหม่นะผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง โอเคสวยขึ้นเยอะเว้ย โอเคครับเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะ ต้นไม้ต้นแรก อ่า อ่า จะไม่เอามาครับ ก็ใครที่ชอบผมก็กด like and subscribe ได้นะครับผม ก็คือตอนนี้กำลังทำ YouTube Partner อยู่นะ เอ่อ แต่ไม่ใช่ของดังๆหรอกก็ YouTube Partner เริ่มต้นไปก่อนนะครับผม เป็นมารยาทเป็นมารยาทที่ดีเชี่ยใช่ไหม ตัดต้นไม้ต้องตัดให้ครบทั้งต้นนะ เอ่อเสียงเพลงดังไปเปล่าวะ เสียงเพลงดังไปเปล่า อ๋อหมดเลย อ๋อ อ๋อ โอเคครับผม คืออันใหม่ไม่ก็ต้นไม้ก็สูงชิบหายฮะ ไม่ได้สูงแบบเหี้ยนะนะ โอเค ก็ถือว่าเป็นการ survival ไปในตัวนะตอนที่ผมเป็น game mode มาในการคุมเซิร์ฟ Mineworld นะครับผม ก็ไม่ได้เล่นเลยก็กลับมาเล่นใหม่กันนะฮะ เอฟ พี เอส ตอนนี้ก็คือสิบนะครับผม ซึ่งถามว่ากระตุกไหม แน่นอนครับ เป็นทุกคนก็กระตุกเหมือนกันนะ เอฟ พี เอส เอฟ พี เอส เหลือสิบ อ่ะ เอาต้นไม้แค่ต้นนี้ก็พอละอ่ะ เอาพอประมาณนะ ไม่เอามากนะ เดี๋ยวได้ sapling มาแล้วนะ โอเคครับผม เราจะไปหาที่อยู่กันนะ เวอร์ชันใหม่นี้ก็มีที่อยู่เยอะแยะนะ เอาเราก็หาเม็ด seed นะ เม็ด seed นะได้จากการอ่า ขุดพวกหญ้าอะไรพวกนี้นะ เห็นไหมได้นี่คือ seed นะผม นี่ครับผม นี่ก็คือเด เขาเรียกดอกอะไรนะ อันใหม่เนี่ย ดอกอะไรวะ ตอนแรกเป็นดอกกุหลาบนี่ที่ป๊อปปี้นะ ก็สวยขึ้นมาเยอะอะ Minecraft ก็คือเวอร์ชันใหม่ก็ ผมว่าก็ อยากจะเล่นแบบ อยากให้ พวกแคสนัก cast เกมแบบเอ่อรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยแบบพวกพี่แท็กเกอร์อะไรเงี้ย cast แบบพวกนี้บ้างนะ รู้การเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงเลยพอรู้วิคงนะรู้แน่นอนนะพอทำอัปเดตเองนะ ผมก็รู้อัปเดตใหม่จากเขาเนี่ยตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันอัปเดตใหม่ ตอนนี้เราก็หาที่อยู่ดีกว่าครับ เอ่อ ที่อยู่ในตอรี่นะ ก็ผมลืม skin ช็อกโกแลตนะผม อะไรวะ ริวคุงแฮชจัดเอออ๋อ achievement นะ อ๋อตรงนี้มันมีบอกเลยนะว่าทำ achievement เสร็จจะขึ้นตรงนี้นะ นะผมโหก็โอเคนะ เอาอยู่ไหนดีวะ แถวแถวแถวนี้ใช่ไหม เอ้ยเจอหลุมพอดีเลย ไม่ใช่หลุมไม่ใช่ เออ เออ หาที่บ้านดีกว่า อืม ตรงไหนดีอ่ะ ต้องเลือกหน่อยเอ้ย ตรงนี้ดีไหม ตรงนี้ก็สวยนะ เออ ตรงนี้ดีกว่าวะ อ่านะฮะ เราจะสร้างบ้านกันตรงนี้นะผม เฮ้ย หรือว่าข้างในถ้ำเลยวะ ไม่เอาอ่ะ ตรงนี้ไม่ไม่ค่อยเจ็บ เอา เราทำถ้ำเองดีกว่านะ เอาขุดตรงนี้แล้วกันนะ โอเคครับผม แล้วก็เอา นี่ฮะ เอาไม้ที่ตัดได้ฮะ มาวาง ให้หมดเลยฮะ ครับโต๊ะคราฟขึ้นมา อ่ะ วางไว้ แล้วคราฟสติ๊กนะ เป็นเครื่องมือนะผม ฟึบวางอย่างนี้นะครับผมก็จะได้ เอ่อ ที่ขุด ที่ขุดไม้มานะ โอเคนะผม ก็ เป็นบวก damage สองนะ ขุด ที่ขุดไม้คือเอาไว้ขุดหินนะ มันจะมีแบบพวกที่ขุดไม้ ต่อไปขั้นต่อไปคือที่ขุดหิน ที่ขุด iron ที่ขุดทอง ที่ขุดเพชร ขุดทองนี่ผมไม่ตั้งใจจะพูดกระทบเกย์นะผม มันก็เรียกขุดทองนะ ก็อาจจะฟินกันนะคุณทอง สำหรับชาวเกย์เลย ก็ผมเป็นคนที่ตอนแรกผมเป็นคนที่สร้างบ้านบนนั้นนะบนพื้นแบบลูวี่คุงที่เขาสร้างตอนแรกเลยนะ แต่ว่าช่วงหลังอ่ะก็ก็ดูก็ตอนแรกรู้จักแค่ลูวี่คุงนะพวกเกมเมอร์เนี่ยเกมเมอร์ไทยไม่รู้จักใครเลย คนแรกคือลูวี่คุงรู้จักคนแรกเลย อ่า คนนี้พอรู้จักปุ๊บ อ่า เราก็เริ่ม เออลูวี่คุงไม่ค่อยอัพคลิปว่ะ ก็ ก็ไม่รู้จะดูคลิปใครไงตอนแรกรู้จักว่าเกมเมอร์ไทยก็จะนึกว่าจะมีแค่คนเดียวลูวี่คุงไงยังไม่ค่อยรู้จักพี่โอพาวเวอร์บาร์อะไรเงี้ยไม่ก็ปัจจุบันก็รอเบเกอร์นะอันนี้ก็มีหลายคนนะเอฮาร์ล็อกเกอร์ อี คิว เอ็กซ์ คอนอะไรเงี้ยฮะแฮกเกอร์ วี พี คิริพอนนะฮะอะไรประมาณนี้ฮะ โอเคครับผม ก็ แล้วทีนี้ผมก็เลยไปดูเจอคลิปของคนหนึ่ง ซึ่งผมก็พิมพ์ไปว่าเอาชีวิตรอดใน Minecraft อะไรประมาณนี้ฮะ แต่ที่คนหนึ่งเขาชื่อว่าแท็กเกอร์นะผม ซึ่ง เขาเป็นคนที่สร้างบ้านแบบพวกขุดขุดถ้ำอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยผมก็เลยลองมาขุดดู ก็โอเคอ่ะ เออนะก็ใช้ได้อยู่อ่ะนะ อ่า ก็ผมก็เลยปัจจุบันผมก็เลยมา มาอยู่อย่างนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่มีไฟนะก็คาประตูไว้ก่อนแล้วกันนะ เออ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  โลกใหม่ก็ดีขึ้นเยอะนะผมก็ Minecraft นะก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนแรกก็ผมว่าเป็นเกมปัญญาอ่อนนะเกมหนึ่งเลยที่ปัญญาอ่อนมาก ตอนนี้ก็ มันก็ไม่ค่อยปัญญาอ่อนแล้วนะครับผม เออ เอาวางนี้กันนะ อ่ะ คุณทานได้ไหมคุณให้หมดเลยนะ ก็ part นี้เราก็ยังไม่ทำอะไรมากนะ part นี้ก็ ขอชีวิตรอดในคืนแรกให้ได้ก่อนนะผ่าน ขอถึงตอนกลางคืนนะเราก็จะตัดคลิปแล้วนะผม เล่นในโหมดอะไรวะ มาดูไงวะ เฮ้ยอันใหม่งงอ่ะ hardcore นะ คือทุกอย่างจะเป็นแบบ ทุกอย่างจะเป็นแบบ hardcore หมดก็คือ ตายไปก็คือมึงตายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็น part ๆไปนะผมก็ จะพยายามไม่ตายแล้วกันนะ อ่านะ โอเคครับที่ขุดหมดแล้วนะ โอ้ย ไม่กระตุก เชียนี่ขุดไปทั้งสองบอกเลย นะแล้วก็อัปเกรดนะนี่เป็นที่ขุดหินนะ นะแล้วก็วางหินแทนไม้สามอันข้างบนนะ แทนอันที่แล้วแบบอันที่แล้วเราวางไม้ไง อันนี้เราก็วางหินอะไรเงี้ยเออ เรา ตอนนี้คือที่เราหาอยู่คือหาโคนะครับไม่มีแสงไฟซอมบี้จะเกิดได้นะพวก monster ต่างๆนะ creeper ซอมบี้ skeleton spider นะผมว่าอาจจะเกิดได้นะ ซึ่งก็ไม่ชอบเอาซะเลยนะไอ้ monster พวกนี้นะ แม่งสร้างความรำคาญให้ผมเป็นอย่างเอ้ยเจอแล้วโค เฮ้ยเย็ด อ่าเจอโคแล้วผม เนี่ยเขาเรียกโคนะครับผม ไอ้สีดำมีอยู่จุดนี้ก็คือโคนะครับ คนเล่น Minecraft แรกๆก็ อาจจะไม่ค่อย อาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะ อันนี้นะครับ ผมแนะนำมาทั้งไอ้เหี้ย เลวีนิเค โอ้ เรียกก่อนได้ไหมเออ เออ ผมครับแรกนะฮะถึงคุณจะเล่นมานานขนาดไหนฮะผมขอบอกไว้เลยว่า คุณเจอโคเนี่ยคุณผมอยากให้คุณขุดมันให้เป็นนิสัยนะ คือขุดไปเลยอ่ะ มันเป็นนิสัยเลยครับ เฮีย โอ้ น่ากลัวขนาดนี้วะ เลวี อยากให้ขุดให้มันเป็นนิสัยนะก็คือ คือเอาง่ายๆครับ ทุกอย่างใน Minecraft มันก็เริ่มมาจากไม้แล้วโคนะผม คุณไม่มีโคเผา iron ไม่ได้ไม่ไม่มี iron ก็ไม่สามารถขุด diamond ได้นะครับผม นี่เป็นความจริงนะ นี่คือวิธี craft torch นะครับผม ซึ่ง craft ไม่ตัวได้แหละตามตามเมื่อกี้กดตัว E เปิด inventory บางคนตั้งเป็นตัว I นะ วางเงี้ยฮะ เราโคไว้ข้างบนนะ ก็จะเป็น torch ออกมานะครับผม ซึ่งไว้ให้แสงสว่างนะครับผม torch นะฮะ จะให้แสงสว่างเรานะครับผม โอเคครับเราไปปักข้างนอกบ้านกันตอนคืนเดี๋ยวจะมีพวก อะไรซอมบงซอมเบะอะไรเงี้ย อาจจะมาหาเราก็ได้ครับ แล้วเราขอปักปักขยายอาณาเขตไว้ก่อนแล้วกันนะ อย่างน้อยก็ขอให้รอบบ้านกูสว่างก่อนแล้วกันนะ โอ้ย โอ้ยแหลกแหลกแหลกไม่แหลกดิ เออโอเค เออ โอเคครับผม ขอให้รอบนี้ก็สว่างก่อนแล้วกันนะ โอเคแล้วครับผม โอเคแล้วนะตรงนี้ ประตูบ้านไปครับ อันนี้ก็ ทางลงดันเลยนะผม เชี่ย อันตรายครับ เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ให้กว้างๆก่อนแล้วนะ ดูมันจะเกะกะอะไร เกะกะไปหน่อยนะผม โอ้ คือวิธีการตกคือให้กดชิปค้างไว้นะมันจะไม่ตกมันจะเป็นการเกาะบล็อกบล็อกที่เรายืนอยู่ปัจจุบัน อยู่นะครับเกาะขอบขอบบล็อกไว้นะ ซึ่งคุณจะไม่มีทางตายเลยขาดโดยวิธีนี้นะ นี่ครับเราก็ปักไฟไว้ข้างล่างก่อนแล้วนะ เออ ผมปักไม่ได้ ชิบหาย ผมยังไม่พร้อมที่ลงไปอ่ะเออ ผมไม่พร้อมเอาจริงๆคือไม่พร้อมอ่ะ ขอกันเอาไว้ก่อนนะกันตกโอเค อ่า โอเค ทำอะไรต่อดีอ่ะต่อไปทำที่เก็บของแล้วนะ เก็บของนะผม ที่จะทำผิด นะฮะ เอาวางไว้เอาเอาไม้อะฮะไม้อะไรก็ได้ฮะ ที่มันแปรรูปเป็น wood เป็น wooden plank แล้วนะ เอามาวางไว้วนๆตรงเนี้ยแล้วเหลือตรงกลางไว้ที่หนึ่งอ่ะมันจะเป็นกล่องอะไรประมาณนี้นะ โอเคครับ เออวางตรงไหนดีวะกล่องเอาตอนนี้กันนะ ทำสักสอง นี่คือมันจะได้พื้นที่น้อยนะกล่องอันแรกอ่ะอันดาได้พื้นที่น้อย เราก็ทำอย่างเงี้ยครับเอากล่องอีกอันหนึ่งเลยครับ ทำแม่งอย่างนี้เลยฮะ อ่าวางเงี้ยมันจะได้เป็นเหมือนสองเท่าขึ้นมาไว้เก็บของได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ จะทำดาบไว้ก่อนนะทำดาบทำดาบไว้ก่อนนะ ป้องกันตัวจากพวกซอมบี้นะเราคราฟดาบมาแล้ว โอเคครับวางนี้หนึ่งนะแล้วก็ เอาหินมาวางไว้สองอันนะก็จะเป็นดาบนะ โอเคครับผม ซึ่งเอาไว้ช่องแรกแล้วกันนะ อ่ะ โอเค จะมืดยังเนี่ย อ่ะฮะก็ มืดแล้วนะครับว่าตอนนี้คือ เราเอาชีวิตรอดใน part แรกได้นะครับได้แล้วนะครับผมก็คือ ก็ คือตอนนี้เราต้องทำมันด้วยนะว่าเราจะหิวนะผม คุณเห็นหลอดที่มันเป็นแบบ ตรงนี้ไหมครับหลอดที่ข้างบนจากนี้ที่ผมเลือกอยู่ข้างบนสกอร์ที่ผมเลือกอยู่ มันจะเป็น hunger bar นะผมก็คือหลอดความหิวนั่นเองนะมันลดเหลือหมดมันลดหมดก็คือคุณจะหิวจนตายนะเพราะว่า hardcore หมดก็คือหิวแล้วมันตายนะผมก็ part หน้าเราจะมานั้นแล้วกันนะจะมาปลูกฟาร์มกันนะครับผม ก็ต้องหาแหล่งน้ำแถวนี้เราไปปลูกฟาร์มนะผม เราจะทำแบบทางเดินไปดีๆเลยนะผมก็ จะได้กันตายไว้ก่อนนะผมก็ แบบก็คือ hardcore mode คือถ้าเกิดเราตายคือมันจะลบ map เราทิ้งเลยนะผมก็เสียดายอยู่นะถ้าเกิดเราเล่นไม่ได้ไกลแล้วตายเนี่ยก็คือ นะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ ก็ซีรีส์นี้ก็ขอให้ยาวๆนะขอให้ผมไม่ตายเร็วนะผมก็จะได้ ให้คุณผู้ชมดูกันยาวๆนะผมก็ สำหรับนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ